สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง kawtoo one channel กันอีกแล้ว วันนี้เราก็จะมาทำมาสร้างบ้านอะไรโอเค จะเป็นยังไงไปดูกันเลย ก่อนอื่นนะคะ เราจะสร้างเป็นแนว แนวแบบว่า เกมผู้คุมนะคะ จะเหมือนหรือไม่เหมือน ขออภัยค่ะ โอเคนะ ให้ทายว่าเราจะทำเป็นผู้คุม รูปอะไร สี่เหลี่ยม ขอทำอีกชั้นหนึ่งนะคะ หลังจากไม่ได้เจอเรานานเลยนะคะ เพราะว่าเราเรียน ออนไลน์และงานเยอะด้วยนะคะ ต้องขออภัยจริงๆนะคะ ดูดิทุกคน เราเราไม่รู้ เราไม่รู้เลย ไม่รู้ตำแหน่ง นี่ ก็ ไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่นะคะ <laughs> ไปดูตอนเสร็จกันเลยนะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะเข้ามาไปดู ครัวข้างในกันเลย นี่นะคะ ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้นะคะเดี๋ยวปิดประตูกัน ตรงนี้ก็จะเป็นที่นอนนะคะ แล้วก็มีดอกไม้ประดับด้วยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นชั้นวางหนังสือนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบบกล่องใส่ของด้วยนะคะ นี่นะคะ อืม ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะคราฟ ตรงนี้ก็จะเป็นที่อบของนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเค้ก เอาไว้ประทังชีวิตนะคะ อ่ะ ถ้าใครนะคะอยากให้เราทำคลิปแข่งสร้างบ้านกับเพื่อนอีกสองคนนะคะ ก็อย่าลืมเม้นต์กันด้วยนะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย